สามวิธีป้องกันโรคสมองเสื่อมนะคะทุกคน วันนี้เราเอาสามวิธีป้องกันโรคสมองเสื่อมมาฝากเพื่อนๆค่ะ โรคสมองเสื่อมเป็นภัยเงียบนะคะ ที่พรากเอาคนที่เรารักค่อยๆจากเราไปทีละเล็กทีละน้อยนะคะ โดยที่ คนที่ป่วยแล้วก็คนที่ไม่ป่วยนะคะ จะค่อยๆถอยออกจากกันไปทีละน้อยค่ะ ทำให้ผู้ดูแลแล้วก็คนไข้เองนะคะ เกิดความทุกข์ทรมานค่ะเพื่อนๆ โรคสมองเสื่อมถึงแม้ว่าจะไม่มีวิธีการรักษาที่แน่นอนนะคะ เพียงได้เพียงแค่ชะลออาการให้ยืดออกไปเท่านั้น แต่วันนี้นะคะเรามีวิธีที่จะป้องกันสมองเสื่อมตั้งแต่เนิ่นๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราลองมาฟังกันดูนะคะ โรคสมองเสื่อมนะคะ มีวิธีป้องกันอยู่ ง่ายๆนะคะ วันนี้จะเอาสามวิธีมาฝากเพื่อนๆค่ะ วิธีที่หนึ่งก็คือ การทำ ไอ เอฟ สิบหกทับแปด นะคะ ไอ เอฟ คืออะไรนะคะ ไอ เอฟ ก็คือการปล่อยให้ท้องมีช่วงเวลาที่หิวนะคะ ทั้งหมด สิบหก ชั่วโมงนะคะ โดยที่เราไม่ทานอะไรเลยนะคะ ทานได้เฉพาะน้ำเปล่านะคะ ช่วงเวลาไหนเหมาะแก่การทำ ไอ เอฟ นะคะ ก็คือช่วงตั้งแต่ บ่ายสี่โมงเย็นไปจนถึงหกโมงเช้า หรือว่านับรวมกัน สิบหก ชั่วโมงนั่นเองนะคะ ช่วงนี้เราสามารถทานได้เฉพาะน้ำเปล่า อาหารอย่างอื่นเราจะไม่ทานกัน นี่เรียกว่า ไอ เอฟ นะคะ ก็คือ การทำ ไอ เอฟ จะทำให้สมองนะคะ เอ่อ ให้เซลล์นะคะ ย่อยส่วนที่เสียนะคะ ให้เซลล์ดีย่อยส่วนเซลล์เสียนั่นเองนะคะ อันที่สองก็คือการเพิ่มฮอร์โมนดีนะคะ เพิ่มฮอร์โมนดี ฮอร์โมนส่วนใหญ่นะคะ ที่ทำให้เกิดโรคสมองเสื่อมก็คือ ฮอร์โมนไทรอยด์นั่นเองนะคะ การเพิ่มฮอร์โมนไทรอยด์ไม่มี ไม่เราจะไม่ใช้ยานะคะ เราจะรับประทานอาหาร เอานะคะ รับประทานอาหารที่เพิ่มฮอร์โมนไทรอยด์นะคะ อาหารไหนที่มีฮอร์โมนไทรอยด์สูง เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะเอามาบอกอีกครั้งหนึ่งค่ะ และวิธีที่สามค่ะ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอก็คือคนเราไม่ควรจะนอนน้อยกว่าวันละ ห้าชั่วโมงนะคะ นอนต่อเนื่องกันแล้วก็หลับสนิทนี้ให้ได้วันละไม่ต่ำกว่า ห้าชั่วโมงนะคะ สำหรับใครที่นอนไม่ค่อยหลับนะคะ เราสามารถที่จะใช้ยาช่วยได้นะคะ คนที่มีปัญหาการนอนไม่หลับบ่อยๆนะคะ จะทำให้เกิดสมองเสื่อมเร็วขึ้นค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับเทคนิคการป้องกันโรคสมองเสื่อมนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมค่ะ